อะไรอีก
แหวนพิรอดนี่ครับ โบราณเขาว่าไว้ว่า ใส่แล้วจะแคล้วคลาด จากสิ่งอันตราย
นี่มึงแต่งเรื่องมาหลอกกูปะ เห็นว่ากูยอมนิดหน่อย เพ้อเจ้อนะมึงอะฮะ
พี่ก็ใส่หน่อยสิครับผมอุตส่าห์ไปเช่ามาจากเกจิสายแข็งแล้วนะ พี่คิดว่ามันเป็นแฟชั่นก็ได้
แหวนนี้ต้องใส่คู่กันนะ
ก็ต้องใส่คู่กันสิครับ ก็ผมกับพี่ช่วงนี้ต้องไปสืบคดีคุณไสยบ่อยๆอ่ะ พี่คิดว่าผมจะเอาตังค์เช่ามาให้พี่คนเดียวเหรอ ใครๆเขาก็รู้ว่ามันเป็นแหวนพิรอดครับ ไม่มีใครคิดว่าเป็นแหวนคู่หรอก มีก็แต่ คนที่รู้น้อยแบบพี่อะ
แหวนมันชื่อพิรอดไงต้องรอดจากทุกเรื่องขอรับท่านเองไม่มีอะไรชื่อมันดีไงชื่อมันก็บอกเฉพาะมันรอดทุกอย่างจากหนักให้เป็นเบาจากทุเลาให้หายไปเขาก็บอกชื่อมันก็ดีเป็นมงคลกับตัวแล้ว ความเชื่ออย่างหนึ่งคือทำให้เรามันแคล้วคลาดรอดปลอดภัยแต่ก่อนที่จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นพวกโลหะมาก่อนพวกทองเหลืองเป็นเงินแล้วเขียนอักขระในแผ่นนั้นๆอักขระเลขยันต์เกี่ยวกับด้านคงกระพันเกี่ยวกับร่างกันคุณผีคุณไสยเข้ามาแต่อย่างเงี้ยเราหาวัตถุดิบไม่ได้สมัยก่อนบ้างตู้กินตังน้อยเราก็ใช้เชือกหรือผ้าก็ได้ผ้าก็แพงสมัยก่อนนะเนาะเราก็หาผ้าคลุมศพมา ควั่น มาถักเป็นรูปเชือกนั้นๆแหวนเครื่องพิรอดนั้นแล้วพัฒนาขึ้นก็มีเป็น5ตุ่ม3ตุ่มจะมีความหมายในยะของมัน ถ้า3ตุ่มก็เป็น3ยอดคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์5ยอดคือพระเจ้า5พระองค์นโมพุทธายะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็น9ยอดตุ่ม9อันก็คือเป็นนวหรคุณอาสังวิสุโลปสะพุพระ ถ้าผู้ชายจะติดต่อกับงานผู้หลักผู้ใหญ่ต้องใส่นิ้วชี้ด้านขวาผู้หญิงใส่นิ้วชี้ด้านซ้ายเวลาคุยก็มีหมั่นภาวนาจะมีก็ท่องโอมพระพิรอดขอดพระพินัยเวลาจะใส่โดยสวมใส่ก็มีคาถาท่อง เวลาจะถอดก็โอมพระพินัยคลายพระพิรอดเราจะถอดบทสวดก็เนี่ยคาถาแล้วก็เขียนอักขระถ้าเราไม่เขียนอักขระฟันง่ายๆแล้วก็ท่องคาถามงกุฎพระเจ้าเข้าไปนั่นก็ท่องเดี๋ยวพระเจ้าสิบองค์ก็นะมะนะอะนกนะกะกออนกะนะกะกะอังอูมิอะมิมหิสุตังสุนะพุทธังอสุนะ เราใส่วันนี้เป็นพระเจ้าสิบองค์แล้วก็ต่อด้วยมงกุฎพระเจ้าอิติวิโสวิเศษสิอิติเสแล้วก็แล้วแต่แล้วก็เติมด้วยธาตุทั้งสี่นะพระพุทธ พระเจ้าพระองค์ก็ไปนะพระเจ้ามันจะมีความขลังขึ้นส่วนพวกนี้เราครอบคลุมไม่เกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดอย่างเดียว มันเกี่ยวเรื่องการคุณผีคุณไสยด้วยเวลาเดินทางประสบอุบัติเหตุมันการได้ครับเป็นความเชื่อ ผมก็มีใส่อยู่เนี่ยเป็นพี่รอดแขนนะนั่งนี่ฮะผมก็ใส่อยู่ นี่ฮะนั่ง เราก็มีคาถาเวลามีเรื่องเวลา แหวนพี่รอดจะบีบอันนี้จะมีอุบัติเหตุหรืออะไร เรามีภาวนามีคาถาภาวนาจะบีบมันจะรัดปุ๊บเราเดินทางทางรถอย่างเงี้ยจะมีอุบัติเหตุแล้วก็ ก่อนจะเดินทางเราก็หยุดสักครึ่งชั่วโมง15 นาทีเราไม่เดินทางในจุดนั้นแต่บางคนเขาไม่ใส่แขนไง ก็จะใส่นิ้วมากกว่าแล้วแต่ความชอบแต่คนไม่เหมือนกัน ผลมันอยู่ที่การเสกมากกว่าครับในแหวนนั้นๆส่วนมากแหวนพวกนี้พิรอดมันจะกันพวกแคล้วคลาดเวลาไป จับโจรจับขโมยอย่างเงี้ยเวลามีเรื่องมีราวมันจะแคล้วคลาดจะให้รอดปลอดภัย แต่กันผีเราก็ต้องมานั่งเสกลงอักขระเลขยันต์นั้นลงไปในแหวนหรือท่องคาถาในบทนั้นๆอย่างการผีแล้วก็ชี้ผีอย่างเงี้ยนั่งหรือเคาะๆอย่างเงี้ยถ้ามีผีเข้าก็เคาะตามไปตีนที่ผีจะออก อ่ะก็แล้วแต่ถ้าผีแรงก็ต้องเคาะนานหน่อยถ้าผีมึงไม่ค่อยเก่งก็เคาะตรงตีนมันก็ออกต้องมีคาถาเรียกเล่นของมันนะฮะ
ผมบอกแล้วผมอยู่คนเดียวได้อะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พี่นั่นแหละ ยังใส่แหวนพิรอดที่ผมให้อยู่ใช่ไหมครับ
สวมอยู่ มึงกลัวอะไร
ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ผมจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเวลาพี่สิงหาอยู่คนเดียว